สวัสดีครับ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้โตติงต๊อง Audio Event and Communication นั่นก็คือผมเองจะพาไปดูไซต์งานติดตั้งระบบเสียงถาวรในศาสนสถานเป็นกรณีตัวอย่างกันครับ วัดแห่งนี้ครับก็คือวัดคลองตาลองอยู่ที่ปากช่องสำหรับใครครับที่คุ้นเคยเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งสมาธิเดินจงกรมรวมไปจนถึงสวดมนต์ข้ามคืนที่วัดคลองตาลองครับจะเป็นหนึ่งในวัดหรือสถานปฏิบัติธรรมที่มีการไลฟ์สดใน Facebook Live อยู่เกือบทุกวันครับแล้วก็วันหนึ่งอาจจะไลฟ์เกิน1 ครั้งด้วยก็ได้ทีนี้เนี่ยครับวัดนี้เนี่ยดั้งเดิมทีครับตัววิหารเองก็สร้างกันมาสักพักหนึ่งแล้วระบบเสียงเก่าของเขาครับเป็นลำโพงที่ติดอยู่บนฝ้าเพดานตาม
ในอาเซียน ประเทศที่มีรถไฟก่อนไทยคือประเทศไทยใช่ไหม ประเทศไทยพอมีแล้วคนไทยลูกหลานไม่พัฒนา
insert ที่ผมโชว์ให้คุณดูเลยครับก็จะมีลำโพงอยู่ในวิหารทั้งหมดเนี่ยประมาณ30กว่าใบทีนี้ครับเนื่องจากว่าระบบเสียงของวัดคลองตาลองเนี่ยเขาเก่ามากแล้วครับตั้งแต่พุทธศักราช 2551 เมื่อมันผ่านมาครับเป็นระยะเวลากว่า10ปีเนี่ย นอกจากอุปกรณ์จะพังแล้วพังในที่นี้ก็คืออยู่ในสภาพที่แทบจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับก็ยังมีเรื่องของปัญหาในการใช้งานต่างๆอย่างที่หนึ่งเลยครับคือเรื่องของคุณภาพเสียงครับไม่สามารถทำให้มันคงที่ตลอดเวลาทุกครั้งที่ใช้งานได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้มันเก่าแล้วครับแล้วก็มีอุปกรณ์ซึ่งเป็นอนาล็อกอยู่เพียบมันสกปรกบ้างมันมีปัญหาบ้างเป็นเรื่องปกติอีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือ user หรือคนที่ operate หรือคนที่คุมระบบเสียงเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สังเกตว่าโอ้ปิดเครื่องครั้งนี้เนี่ยฉันเผลอไปบิดลูกบิดอะไรไปบ้างโอ้ปิดเครื่องครั้งนี้เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยฉันทำอะไรพลาดไปบ้างโอ้ตอนที่ฉันขยับตัวไปมาย้ายของย้ายนู่นย้ายนี่ฉันไปโดน EQ ก้านไหนบ้างอย่างที่สองเลยครับก็คือเป็นเรื่องของการหอนครับการหอนในลักษณะนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบอกเลยว่าวิหารเนี่ยค่อนข้างที่จะ ก้องมากครับเหมือนกันที่ผมตบมือแล้วก็ในห้องที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ก็ก้องนะครับแต่ในวิหารก้องในระดับที่เฉียด1วินาทีเป็นเรื่องปกติมากครับแล้วก็พอมันก้องมากเนี่ยหลายคนก็จะมองว่าเสียงก้องคือเสียงค่อยฉันไม่ได้ยินก็เร่งสู้ขึ้นไปมันก็เลยหอนนั่นเอง อย่างที่3ครับคือพฤติกรรมของผู้ใช้ครับพฤติกรรมของผู้ใช้ในวัดนี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสงฆ์ในวัดนี้ครับตั้งแต่หลวงพ่อเจ้าอาวาสครับตั้งแต่หลวงพี่ต่างๆครับพระแต่ละรูปก็มีลักษณะในการใช้งานระบบเสียงที่แตกต่างกันไป อย่างพระหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยครับจะชัดเจนมากท่านต้องการพูดห่างไมโครโฟนไม่ต้องการให้ไมโครโฟนเข้ามาอยู่ใกล้ปากดังนั้นครับท่านจะชอบในการพูดในลักษณะที่ห่างจากไมโครโฟนไม่ต่ำกว่า2คืบประมาณนี้เลยครับ แล้วก็จะมีพระบางรูปเช่นเดียวกันครับที่ใช้ไมโครโฟนชิดปากพระบางรูปครับที่เอาไมโครโฟนห่างออกไปเป็นเมตรขณะที่สวดตาม insert ที่ผมโชว์ให้คุณดูก็มีเช่นเดียวกันครับผมได้มีโอกาสเข้าไปดีไซน์การเปลี่ยนแปลงจุดที่เป็น small ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ใน rack ของห้อง control ให้ออกมาเป็นอุปกรณ์ที่อย่างที่หนึ่งครับจะต้องมีมาตรฐานเสียงที่คงที่ อย่างที่2ครับคุณภาพเสียงต้องดีเยี่ยม อันดับที่3ครับต้องไม่หอน อันดับที่4ครับต้องรองรับพฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้ได้อย่างครบถ้วน มันก็เลยออกมาเป็น processor 1ตัวครับ คุณจำสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ในวิดีโอบล็อกหลายตอนก่อนหน้าได้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าสถานที่ของคุณห้องของคุณ หรือว่าหน่วยงานของคุณเนี่ยไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญการทางด้านเสียงมืออาชีพ เราจำเป็นจะต้องเอาเงินไปใส่ลงไปในอุปกรณ์ที่มีความฉลาดมากขึ้น เพื่อที่จะชดเชยความด้อยตรงนี้นั่นเองซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะว่าการที่คุณจะจ้างหรือการที่คุณจะมีคนที่คุมงานเสียงมืออาชีพ มันก็จะต้องจ่ายเยอะครับจ่ายแพงเป็นพิเศษและที่สำคัญครับมันเป็นการลงทุนในตัวคนที่ไม่ค่อยคุ้มค่าด้วยเพราะให้เขาเข้ามาเขาทำงานได้แค่งานเดียวเข้าใจครับมันก็เลยเป็นตัว processor ที่ผมเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมาครับในตัวเขียนซอฟต์แวร์เนี่ยครับเราก็จะมีการระบุอย่างชัดเจนเลยว่าไมโครโฟนแต่ละตัวเนี่ยเราจะจูนเอาไว้ให้พูดห่างปากหรือชิดปากมากมายขนาดไหนไมโครโฟนแต่ละตัวเนี่ยครับจะต้องเอาสัญญาณมาเป็นตัวอ้างอิงเอาไปหักลบเสียงเอ็กโคกับไมโครโฟนตัวไหน เราก็ยังมีเรื่องของการปิดเปิดระบบที่ค่อนข้างทำออกมายังไงมันจะต้องใช้งานได้มีคุณภาพเสียงเท่าเดิมเสมอมี auto gain control ครับสำหรับควบคุมความดังที่จะส่งผ่านไปยังถ่ายทอดสดที่บอกกันตามตรงเลยครับว่ามีความสม่ำเสมอเป็นอย่างมากและสิ่งสุดท้ายครับที่ขาดไม่ได้ ในเมื่อเราใช้ processor ที่เขียนขึ้นมาเองก็จะต้องมีหน้าต่างสำหรับ control ที่เขียนขึ้นมาโดยเฉพาะด้วยถูกไหมครับที่วัดคลองตาลองครับก็เช่นเดียวกันเราก็ทำเป็นหน้าจอครับ port ออกมาเป็น2เวอร์ชันเวอร์ชันที่1ครับก็คือเป็นเวอร์ชันที่อยู่ในห้อง control เป็นหน้าต่างคอมพิวเตอร์ที่ใช้เมาส์ในการเลื่อนแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ครับทางวัดต้องการเปลี่ยนจอเป็นจอ touch screen ก็สามารถใช้งานได้แล้วก็มีเวอร์ชัน Portable ครับเวอร์ชัน Portable ก็คือจะเป็นแท็บเล็ตอย่างที่คุณได้เห็นตามรูปเลยครับก็เป็นไซส์ขนาดแบบใหญ่เท่าฝ่ามือนิดนึงครับแล้วก็ผู้ใช้สามารถเดินไปเขี่ยปรับความดังเอ่ยอะไรเอ่ยในตัววิหารได้เลยผ่าน Wi-Fi สวยงามใช่ไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำครับเกิดขึ้นจากการวางแผนแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาหลายครั้งมากกับผู้ที่เป็นคนคุมครับไม่ว่าจะเป็นพระที่ดูแลเรื่องถ่ายทอดสดไม่ว่าจะเป็นฆราวาสที่ดูแลเรื่องภาพและเสียงรวมไปจนถึงอาสาสมัครท่านอื่นด้วย Happy Ending ครับ
นะเสียงมันไม่ดังเลยทำไมมาตั้งเสียงผิดหรือเปล่า ตัดเสียงให้ชัดเจนหน่อย พอตั้งไปตั้งมาเสียงมันจะหาย ฉะนั้นเราเป็นชาว
ก็ไม่ใช่เสียทีเดียวเห็นไหม <laughs> นี่แหละครับคือจุดด้อยครับเป็นจุดที่ผมรู้สึกเซ็งมากแต่ผมไม่สามารถแก้ไขให้กับวัดได้นั่นก็คือเรื่องของลำโพงนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณไปดูครับในเพจของวัดคลองตาลองใน Facebook คุณจะเห็น Facebook Live ครับ
ว่าแล้วว่าแล้วไม่มีนะ นั่นได้จิตวิทยา
ไมโครโฟนเสียงพูดเนี่ยมีความชัดเจนเป็นอย่างมากแต่อันนี้ผมไม่นับพวกเสียงจีเสียงอะไรนะครับเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันอยู่นอกเหนือความรับผิดชอบของผม
ในสุตตันตปิฎกรูปพูดถึงจิตวิทยา ส่วนอภิธรรมปิฎกเรื่องจิตเรื่องเจตสิกรูปนิพพานเป็นธรรมะชั้นสูง
แต่ไมโครโฟนที่ใช้สำหรับพูดครับ
เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ของจิต
มีความ smooth ครับมีความชัดเจนเป็นอย่างมากเพราะว่าเราจูนด้วยอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมือวัดจริงๆ
นั่นคือในคำสอน วันนี้จึง จะยกเพื่อเป็นตัวอย่างเพราะการสร้างบารมีเนี่ย
และที่สำคัญครับเราใช้หูในขั้นตอนสุดท้ายในการตรวจงานเท่านั้น
การสร้างบารมีมันที่ท่านทั้งหลายบาง
ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดีมากครับแต่จุดที่ผมไม่สามารถทำให้มัน work ได้นั่นก็คือเสียงที่กระจายอยู่ในวิหารซึ่งประกอบไปด้วยระบบเสียงซึ่งติดตั้งขึ้นมาเมื่อ12 ปีที่แล้วนั่นเองครับ ในจุดที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสนั่งอยู่ครับรวมไปจนถึงบางบริเวณด้วยเนี่ยผมรู้สึกได้ทันทีเลยว่ามีตู้ลำโพงบางใบอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถใช้งานได้ หรืออาจจะใช้งานได้แต่เสื่อมสภาพลงแล้วก็เริ่มที่จะมีปัญหา ทีนี้เนี่ยครับ มันก็ไม่สามารถที่จะรื้อลงมาเช็คทีละใบได้เพราะว่าอะไรอย่างที่หนึ่งครับผมไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบในลำโพงชุดนี้และผมก็ไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปเอาลงมาลองให้โดยที่สามารถการันตีว่ามันจะต้องแก้ไขปัญหาได้อย่างที่สองครับขอบเขตงานของผมชัดเจนครับคือเปลี่ยนสมองครับของระบบเสียง นี่ครับคือข้อด้อยจริงๆครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามครับศาสนสถานห้องประชุมโรงเรียนสถานศึกษาคือถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ระบบเสียงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นส่วนสมองที่ใช้สำหรับควบคุมหรือว่าอาจจะเป็นชุดลำโพงหรืออาจจะเป็นไมโครโฟนเนี่ย ผมก็ต้องบอกเลยครับว่าผู้ที่จะมาติดตั้งแล้วก็ออกแบบระบบให้เขาจะสามารถรับรองและการันตีผลได้เฉพาะในส่วนที่เขาทำการติดตั้งเข้าไปเท่านั้นครับอย่างในกรณีของวัดคลองตะลอง ไมโครโฟนทุกตัวและ DSP ที่ผมติดตั้งลงไปถ้ามีการบำรุงรักษาตรวจเช็คตามวงรอบอย่างเหมาะสมมีการเปลี่ยนอุปกรณ์สิ้นเปลืองตรงตามกำหนดเวลาอาทิแบตเตอรี่ UPS เครื่อง UPS เองก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนเร็วหน่อยเพราะว่าปากช่องเนี่ยเวลาฟ้าลงมันแรงน่าดูครับไฟกระชากก็บ่อยมาก รวมไปจนถึงฟองน้ำหุ้มไมโครโฟนฟองน้ำตะแกรงไมโครโฟนสายไมโครโฟนถ้ามีการเปลี่ยนตามวงรอบอย่างเหมาะสมย้ำนะครับจะอยู่ได้เป็น10ปีครับอีกรอบนะครับอยู่ได้เป็น10ปีเพราะว่ามันไม่มีลูกบิดครับมันไม่มีสไลด์ที่จะเสื่อมไปตามกาลเวลาเสียตามกาลเวลาและมันทำให้ user เนี่ยปรับอยู่ในจุดที่จำกัดมากแต่แลกมาด้วยมาตรฐานและคุณภาพเสียงที่คงที่นั่นเองครับ แต่ยังไม่พอครับ ตัว DSP ที่ผมติดตั้งลงไปครับ นอกจากอายุการใช้งานที่จะยืนยาวแล้วในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มันยังสามารถรองรับ digital audio ได้ด้วยครับ นั่นหมายความว่าแทนที่เราจะเดินสายไมค์เป็นเส้นๆครับไปทั่ววัดยาวกันทีเป็นกิโลอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เสียคุณภาพเสียงเล่นเนี่ย เราสามารถใช้สายแลนครับหรือสาย network เชื่อมแบบจุดต่อจุดได้เลยครับ และมันจะทำให้การขยายระบบเสียงของวัดแบบ centralized control control โดยแท็บเล็ตเพียงแค่เครื่องเดียวหรือคอมพิวเตอร์แค่เครื่องเดียวเนี่ย ทำได้อย่างเบ็ดเสร็จมากๆ ถ้าเกิดวัดมีแผนที่จะทำนะ แต่ก่อนอื่นครับขอแนะนำให้ปรับปรุงระบบเสียงที่เหลือที่อยู่ในวิหารก่อน <laughs> และสุดท้ายนี้ครับ ศาสนสถานแห่งใดสถานศึกษาแห่งใดห้องประชุมแห่งใดไม่ว่าที่ใดก็ตามครับ ที่คุณต้องการระบบเสียงแบบติดตั้งถาวร รวมไปจนถึงระบบแสงและภาพด้วย ก็ติดต่อผมมาได้ครับ ถ้ามองว่าสิ่งที่ผมทำดูแล้วเป็นประโยชน์สำหรับคุณ ถ้าเกิด solution ระบบเสียงผมสามารถทำลงไปใน DSP ได้แบบนี้ ระบบแสงกับระบบภาพก็เช่นเดียวกันครับ สามารถทำให้เกิดมาตรฐานและคุณภาพเท่าเทียมกันทุกครั้ง ไม่ว่า user เนี่ยจะมีความสามารถมากขนาดไหน จะเปลี่ยนคนกี่คนก็ตาม สามารถทำได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจครับ ติดต่อเข้ามาครับตามช่องทางต่างๆ เดี๋ยวผมจะไปดูสถานที่ แล้วก็คุยเรื่องไอเดียให้ฟังครับ ถ้าเกิดเรามองเห็นไปในทางเดียวกัน เราก็อาจจะได้ร่วมงานกันในอนาคตครับ สวัสดีครับ